ศิลปะการแสดงโขนก็ถือได้ว่าเป็นศิลปะที่อ่อนช้อยสวยงามทั้งการร่ายรำและก็การแต่งตัวครับซึ่งจะมีจุดเด่นก็คือหัวโขนที่เป็นวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์ครับแต่เบื้องหลังการทำหัวโขนนับวันยิ่งจะหาคนทำหัวโขนแบบนี้นี่ยากขึ้นทุกวันครับแต่วันนี้รายการ Made in Thailand จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับช่างฝีมือระดับชั้นครูในการทำหัวโขนขั้นเทพที่มีดีกรีถึงขั้นลงนิตยสารระดับโลกนะครับนี่และคนคนนั้นก็คือท่านนี้แหละครับ นี่ก็คือคุณลุงประทีปรอดภัยครับครูช่างทำหัวโขนระดับแนวหน้าของเมืองไทยครับไม่ว่าหัวโขนในการแสดงหัวโขนโจหลุยและก็อีกมากมายก็ล้วนแต่ผ่านฝีมือของคุณลุงประทีปมาแล้วทั้งนั้นแหละครับแหม่เก่งขนาดนี้ไม่รู้ว่าไปฝึกมาจากไหนกันแหละครับ
ตอนผมอายุประมาณ 13-14 เนี่ยตอนนั้นก็อยู่ที่แม่กลองอ่ะแล้ว น้าสาวที่ชื่อน้าสมพงษ์อ่ะเป็นภรรยาของคุณโจหลุยสาครยังเขียวสดนะครับศิลปิน แห่งชาติปี 39อ่ะเขาไปรับมาจากบ้านนอก ก็รับมาเพื่อจะมาหัดโขนมาเล่นลิเกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เนื่องจากการทำหัวโขนครับเป็นงานฝีมือที่มีกรรมวิธีในการประดิษฐ์ปราณีตทุกขั้นตอนจึงต้องอาศัยความชำนาญและก็ความอดทนขั้นสูงครับตอนนี้จึงเหลือช่างทำหัวโขนไม่กี่คนครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือคุณลุงประทีปคนนี้แหละครับ
ที่ทำมาเล่นโขนคือโจหลุยนะผู้เป็นน้าเนี่ยเขาทำเองเล่นเองอ่ะ คือเล่นโขนเองนะแล้วก็ทำหัวเนี่ยไว้ใช้เอง คือไม่ต้องไปซื้อใครเลย ทำเองเล่นเองซื้อทำเองเล่นเองอะไรเองเลยแล้วก็ออกจำหน่ายด้วยสำหรับเพื่อนศิลปินด้วยกัน
คุณลุงประทีปนะครับทำหัวโขนเป็นอาชีพแบบนี้นะครับมานานกว่า 30 ปีครับซึ่งแต่เดิมคุณลุงประทีปก็ทำหัวโขนอยู่ในบริเวณชุมชนสะพานไม้ประชาชื่นกรุงเทพนี่เองครับแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็เลยย้ายกลับมาทำหัวโขนกันอยู่ที่บ้านเกิดของครอบครัวที่ตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองหลังนี้แหละครับ
ประชาชื่นนี่คือซอยกำเนิด อยู่ที่นั่นมา40 ปีได้อยู่ที่นี่ประมาณ6 ปี นะเพิ่งย้ายเข้ามาแต่ว่าลูกค้าอะไรต่ออะไรก็ยังอยู่ซอยเดิม
และที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นหัวโขนผลงานล่าสุดของคุณลุงประทีปนะครับนี่ครับที่กำลังจะส่งให้กับลูกค้าต่างประเทศครับซึ่งแต่ละหัวก็ล้วนแต่ใช้ความประณีตและก็รายละเอียดอ่อนในการทำ <laughs> แต่ผมว่ากว่าจะทำได้ขนาดนี้ต้องเรียนจบด้านศิลปะมาอย่างแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะครับ
ไม่ได้จบทางหน้านาศิลป์มาไม่ได้เกี่ยวเลย จบชั้นป.7 จากโรงเรียนวัดปากน้ำอัมพวามา
<laughs> อะไรนะครับแหมจบเพียงแค่ระดับประถมเท่านั้นโอ้โหแต่คุณภาพทำหัวโขนออกมานี่ระดับด็อกเตอร์ชัดๆเลยนะครับ แต่เห็นสวยๆแบบนี้ไม่รู้ว่าจะพอบอกเคล็ดลับกันบ้างได้ไหมล่ะครับ
คือขั้นต้นปิดหุ่นเราก็ตากแดด3 วัน แล้วเราถึงมาผ่าแต่ถ้าวิธีการทำก็คือวันหนึ่งปิดหุ่นเราก็ปิดไปเลย 4-5 หัว แล้วเราก็มาผ่าแล้วเราก็มาปั้นหน้าทีละ 4-5 หน้าแล้วต่อวันไปแต่ถ้าเราจะมาลองไม่ได้มันไม่เดินงานไม่ได้ คืองานพวกนี้เลยต้องทำเป็นหน้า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 ไป
แม่ถ้าหากใครไม่ได้ติดตามวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ก็คงจะนึกไม่ออกว่าหัวโขนแต่ละหัวที่วางอยู่บนโต๊ะนี้เขามีชื่อเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับนี่คงต้องรบกวนคุณลุงประทีปช่วยบอกหน่อยได้ไหมล่ะครับ
อ๋อส่วนมากก็อันนี้ก็เป็นหัวพ่อแก่เป็นหัวครูบาอาจารย์ที่ ใครเรียนด้านนี้ต้องมีองค์นี้ไว้สำหรับบูชา อันนี้คือหัวครู ครับ ต่อมาอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับพระเอกของรามเกียรติ์ก็คือหนุมาน ต่อมาทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกยักษ์ อย่างเอาตัวนี้ก่อนนี่ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในรามเกียรติ์ก็คือหัสเดชะ อันนี้ก็คือทศกัณฐ์ ทศกัณฐ์อันนี้เกิดขึ้นเมื่อ สมัยรัชกาลที่6ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยรัชกาลที่1นะครับอันนี้เกิดขึ้นเมื่อรัชกาลที่6อย่างอันนี้ก็ หน้ายักษ์ แต่ทำไมจมูกเป็นช้าง ก็คือทศกัณฐ์เป็นยักษ์เจ้าชู้เขาเห็นช้างสวยเขาเลยแปลงเป็นช้างได้ลูกมา2คนทศคีรีวันทศคีรีธรแต่อันนี้เคี่ยวผิดนะครับอันนี้ฝรั่งต้องการเคี่ยวโค้งแต่ถ้าตามตำราต้องเคี่ยวตรง ครับอันนี้เราคำขายฝรั่งอันนี้ เราต้องเน้นไปทางฝรั่งเดี๋ยวผู้ดูจะบอกติว่าผิด อันนี้ไหมมังกรจันทร์ตอนนี้หน้าสีทองถ้าถูกต้องมันต้องหน้าสีเขียวแต่นี้ทำด้วยความสวยงาม แต่อันนี้ไมยราบเจ้าบาดาล ที่เป็นพ่อบุญธรรมของลูกหนุมานคือมัจฉานุ และพวกนี้ก็เป็นพวกยักษ์พวกสัตลุงมโหธรอะไรอย่างเงี้ยเป็นยักษ์ อยู่ด้านหลังนี่คือไม่ค่อยได้ศึกไม่ค่อยได้แสดงนัก
แพงที่สุดครับ
คือหน้านี้แหละครับหัสเดชะนะครับเพราะยอดมันเยอะมากมี4ชั้นถึง5ชั้นขึ้นครับ ราคาจะสูงสุดของในรามเกียรติ์ คือ 35,000 บาททองแท้
ใช้ทองแท้เลยฮะ
ถ้าใช้ทองแท้ถึงแต่ถ้าทองเคไม่เกิน 10,000 บาท ครับ
คุณลุงประทีปนะครับเล่าให้ทีมงานฟังว่างานทำหัวโขนที่เห็นอยู่นี้ครับเป็นงานฝีมือคนล้วนๆครับซึ่งระยะเวลาทำหัวโขนหัวหนึ่งก็กินเวลาทำเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยก็ว่าได้ แต่ทำขนาดเยอะอย่างนี้นะครับยังไม่พอขายกันเลยนะครับ
มันมีอยู่กลุ่มหนึ่งพวกที่มีครูบาอาจารย์พวกเจ้าเข้าทรงอะไรเงี้ยก็จะหนักไปทางหัวพระฤาษีพระพิฆเนศพระอิศวร อีกกลุ่มหนึ่งก็พวกชาวนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ แล้วก็ยังมีคนไทยที่ชอบสะสมก็ยังมี7 ประเทศผมก็ได้หมดเลยแต่เป็นร้านอาหารไทยนะ คือร้านอาหารไทยร้านอาหารเวียดนามร้านอาหารจีนในยุโรปเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขา พวกเวียดนามก็จะเป็นพวกรูปใส่หมวกน้ำแหลมใช่ไหมนะของไทยเราก็เลยใช้หัวโขนเป็นสัญลักษณ์ของร้านอาหารไทยแต่เป็นติดข้างฝาไว้เพราะพื้นที่มันแพง ก็เลยติดไว้ทุกร้านในยุโรปมีถ้าเป็นร้านอาหารไทยต้องมีหัวโขนด้วย
วัสดุที่เอามาทำหัวโขนคุณลุงประทีปก็ยังใช้วัสดุของช่างฝีมือรุ่นแรกทำหัวโขนจนมาถึงทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจในเรื่องความทนทานกันเป็นหลายๆสิบปีเลยล่ะครับ
วัสดุที่ทำนี่ส่วนมากก็ใช้ภายในคือกระดาษสากระดาษปูนเนี่ยแป้งข้าวเจ้า ปูนแคลเซียมอะไรพวกกระดูกบดนะแคลเซียมคือกระดูกบด อย่างเงี้ยแล้วก็แป้งข้าวเจ้าปูนยาแนวอะไรพวกนี้แต่มันมีสูตรผสม นะนี่คือสูตรของต้องยกให้โจหลุยเป็นผู้ค้นคิด
และด้วยความปราณีตใส่ใจในงานฝีมือของตัวเองครับเรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดกันทุกขั้นตอนก็เลยมีคนมาขอดูงานทั้งต่างชาตินะครับอย่างภาพนี้ชาวรัสเซียที่ชื่นชอบงานของลุงประทีปก็แวะมาดูให้เห็นกับตาจนตอนนี้ครับมีสื่อไทยและก็สื่อนอกให้ความสนใจกันทำข่าวกันเพียบไปทีเดียวแต่จะมีเล่มไหนบ้างไหนคุณลุงประทีปช่วยบอกให้ฟังหน่อยดีกว่าครับ
ส่วนมากก็มีเอเชียก็มีพวกจีนไต้หวันฮ่องกงทำนะแล้วก็ยุโรป7ประเทศมีแล้วก็อเมริกา2เป็นนิสสันเล็กๆอะไรนะสองฉบับ ก่อนที่นิวยอร์กจะมาทำแล้วก็บางกอกโพสต์มาก่อนบางกอกโพสต์มาก่อน พอทำแล้วมันก็ดีครับมีชาวต่างชาติที่เข้ามาหาเราแล้วก็หิ้วหน้าตาเรามาดูแล้วต้องการซื้อของเนี้ย มันก็ดีครับแม้ทั้งฟิลิปปินส์นักศึกษาฟิลิปปินส์ยังมา เขาผมก็ว่าเขามีสื่อเนี่ยดีนะ มันทำให้ได้งานด้วยได้ชื่อด้วยอะไรด้วยได้หลายอย่าง
โอ้โหนี่ถ้าไม่เจ๋งจริงนะครับสื่อคงไม่เยอะขนาดนี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณลุงประทีปจะเผยเคล็ดลับการทำหัวโขนกันทุกขั้นทุกตอนแบบละเอียดยิบเป็นครั้งแรกในรายการ Made in Thailand ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อครับ